สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังรับชมช่อง CampingKinTeaw ทาง YouTube นะครับ วันนี้ CampingKinTeaw จะมาจัดอันดับเต็นท์ที่ขายดีที่สุด สิบ อันดับแรกในเว็บ Shopee นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า สิบ อันดับนั้น มีเต็นท์อะไรบ้าง มีเต็นท์ที่เพื่อนๆใช้อยู่หรือเปล่า หรือว่ามีเต็นท์ที่เพื่อนๆกำลังมองหาอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ สิบ ก่อนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นอันดับที่ สิบ นะครับ ของ สิบ อันดับเต็นท์ขายดีใน Shopee นะฮะ เต็นท์นี้นะครับจะมียอดขายนะครับ ขายไปแล้ว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ชิ้นนะครับ เรตติ้งค่อนข้างดีนะครับ สี่จุดแปด มีคนให้เรตติ้ง ห้าสิบหก เรตติ้งนะครับ ราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เต็นท์ก็จะเป็นลักษณะ pop-up นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเต็นท์ pop-up ก็คือเอาออกมาจากถุงนะฮะ แบบนี้นะครับ เขาก็จะมีถุงมีซองใส่ให้นะครับ แล้วก็โยนขึ้นนะฮะ แบบนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นเต็นท์ขึ้นมาเลยนะฮะ พื้นที่ภายในก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับ เขาบอกว่าสามารถที่จะนอนได้ สามถึงสี่ คนเลยนะครับ แต่ว่าผมว่ากำลังสวยก็อยู่ที่ สาม คนนะฮะ มีการระบายอากาศที่ดีนะครับ ด้านหน้ามีกันสาดแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ อันดับต่อมานะครับ ก็คือเต็นท์ที่ขายดีในอันดับที่ เก้า นะฮะ เต็นท์นี้ก็จะเป็นเต็นท์ทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เป็นเต็นท์ที่ขายไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบสาม ชิ้นนะฮะ รีวิวเรตติ้งก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ นอนได้ สี่ถึงห้า คนเลยนะครับ นี่นะครับ มีหลายสีให้เลือกนะครับ สามารถนอนได้ สี่ถึงห้า คนเลย มีเปิดด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็เป็นเต็นท์ที่อยู่ในอันดับที่ เก้า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับต่อไปกันเลยนะครับ
ที่ แปด นะฮะของเต็นท์ที่ขายดี สิบ อันดับของ Shopee นะครับ อันนี้เป็นอันดับที่ แปด นะฮะ ขายไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชิ้นนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชิ้นนะครับ ราคาแค่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะฮะ เต็นท์นี้จะเป็นเต็นท์ที่อัตโนมัตินะครับ กางอัตโนมัตินะฮะ ก็คือพอเราเอาเอาออกมาจากถุงนะฮะ เราก็สามารถที่จะ คลี่มันออกคล้ายๆกับร่มนะฮะ นี่นะครับ มันด้านบนตรงนี้นะครับ มันจะ กางได้นะครับ คล้ายๆกับร่มเลยนะฮะ อันนี้จะ สามารถนอนได้ สามถึงสี่ คนนะครับ ตัวนี้นะครับ
แล้วก็มาถึงอันดับที่เจ็ดนะครับของเต็นท์ที่ขายดีติดอันดับ สิบ อันดับแรกของ Shopee นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์แบบ pop-up สามารถนอนได้ สองถึงสาม คนนะครับ ขายไปแล้ว สองร้อยสามสิบสาม ชิ้นนะครับ มีเรตติ้งคะแนนอยู่ที่ สี่จุดแปด ดาวนะฮะ ราคาขายอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นเต็นท์แบบ pop-up นะครับ ก็คือพอเราเอาออกมาจากซองนี้แล้วนะครับ ก็พยายามยื่นออกมาห่างๆตัวนิดนึงนะครับ มันก็จะเด้งดึงออกมาเลยนะครับ มันก็จะกางทันทีเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักเบานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเตือนกันนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปกางเอาไว้ ก็พยายามที่จะเอาของไปใส่ให้มันหนักๆไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเรากางแล้วเราไม่เข้าไปทำอะไร ไม่ได้เอาของไปวางเอาไว้นะครับ รับประกันได้เลยนะครับว่ามีปลิวแน่นอนนะครับผม ก็ผ่านกันไปนะครับสำหรับอันดับที่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับต่อไปกันเลยนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นเต็นท์ขายดีในอันดับที่หกนะครับ ของเว็บ Shopee นั่นเองนะครับ เต็นท์อันนี้นะครับเป็นเต็นท์สนามนะครับ สามารถนอนได้ หนึ่งถึงสอง คน เป็นการกางแบบอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ ขายไปแล้ว สี่ร้อยแปดสิบสี่ ชิ้นนะครับ มีคนให้เรตติ้ง สองร้อยสามสิบห้า เลยทีเดียวนะครับ ก็ดาวค่อนข้างจะดีนะครับ สี่จุดสาม ดาวเลยนะฮะ ราคาถูกด้วยนะครับ ห้าร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ด้านบนก็จะกางอัตโนมัตินะครับ คล้ายๆกับร่มนะครับ ดันมันออกมา มันก็จะกางออกมานะครับ นี่นะครับ หน้าตามันเป็นประมาณนี้นะครับ ผมว่าเต็นท์ประเภทนี้นะครับ ข้อเสียของมันก็คือไอ้ตัวประมาณช่วงข้างบนของมันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีฝนตกหรืออะไรนะฮะ มันถ้ามันเปียกฝนนะครับ มันก็จะเป็นสนิมได้ง่ายนะครับ ทางที่ดีนะครับ CampingKinTeaw แนะนำนะฮะว่าควรที่จะมีตัว tarp หรือว่าตัว flysheet นะครับ คลุมด้านบนเอาไว้นะครับ คลุมด้านบนเต็นท์เอาไว้นะครับ ก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ สามารถที่จะยืดอายุการใช้งานออกไปได้มากเลยนะฮะ นี่นะครับ สามารถนอนได้สองคนนะครับ ก็เป็นอันดับที่หกของการจัดอันดับของ Camping กินเที่ยวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับต่อไปกันเลยครับ เราเดินทางมากันถึงครึ่งทางแล้วนะครับ อันนี้คืออันดับที่ห้าของเต็นท์ขายดีที่สุดของ Shopee นะครับ เต็นท์นี้นะครับ เป็นเต็นท์ขนาดกลางนะครับ นอนได้ สามถึงสี่ คนนะฮะ มีประตูสองด้านเลยนะครับ แล้วก็มีหน้าต่างสองด้านด้วยนะครับ ขายไปแล้ว ห้าร้อย
หกสิบแปด ชิ้นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีคนให้เรตติ้ง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เรตติ้ง สี่จุดห้า ดาวขึ้นไปนะครับ ราคาอีกบาทเดียว หนึ่งพัน ครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ หน้าตาประมาณนี้ครับผม นี่เป็นหน้าตาจริงๆของเขานะครับ สามารถนอนได้ถ้าเป็นครอบครัวนะครับ มีพ่อแม่ลูกนะครับ สบายๆเลยนะฮะ เต็นท์นี้เป็นเต็นท์ที่มีกันสาดนะครับ เปิดประตูออกมาด้านบนก็เป็นกันสาดได้นะครับ นี่นะครับ เขาจะเป็นการกางแบบคล้ายๆล่มนะฮะ นี่นะครับ สามารถที่จะหุบเข้าแล้วก็กางออกได้เหมือนล่มนะครับ แล้วก็เต็นท์นี้ก็จะมีด้านบนจะมีคลุมมาให้ด้วยนะครับ อันนี้มีครบเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เหมาะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วก็เป็นมือใหม่ในวงการแคมปิ้งนะครับ ใครที่อยากที่จะเข้าสู่วงการแคมปิ้งก็จะซื้อเต็นท์นะครับ เต็นท์นี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับคนที่จะไปแบบครอบครัว แล้วก็เพิ่งจะเริ่มเข้าสู่วงการแคมปิ้งนะครับ ก็ไม่อยากที่จะให้ลงทุนอะไรมากนะครับ เต็นท์ราคาประหยัดประหยัดแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราซื้อไปแล้วเราเกิดไม่ชอบวงการแคมปิ้งนะครับ เราก็ไม่ไม่ค่อยเสียดายเงินเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าราคามันไม่แพงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่สี่กันเลยนะครับ ถัดมาเป็นอันดับที่สี่ที่ขายดีที่สุดนะครับ ใน Shopee อันนี้เป็นเต็นท์ที่ขายไปแล้วถึง สองพันสามร้อย เต็นท์เลยนะครับผม สองพันสามร้อย เต็นท์เลยนะครับ แล้วก็รีวิวระดับ สี่จุดห้า ดาวนะครับ มีคนให้เรตติ้งตั้ง แปดร้อย กว่าคน ที่สำคัญนะครับ ราคาถูกมากๆเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นเต็นท์แบบ pop-up นะครับ ก็คือเป็นเต็นท์กางอัตโนมัตินั่นเองนะครับ นี่นะฮะ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ พอกางออกมาแล้วก็จะมีประตูเปิดปิดด้านหน้าด้านเดียวนะครับ ด้านบนระบายอากาศนะครับ สำเร็จออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็คือถ้ามันอยู่ในซองมันก็จะพับออกมาก็เป็นแบบนี้นะครับ พอเราเอาออกมาปุ๊บ มันก็จะเด้งปุ๊บ ก็จะมีลายทหารนะครับ อันนี้เป็นสีนะครับ เป็นสีลายทหาร สีฟ้า สีลายเขียวส้มนะครับ ก็แล้วแต่เราจะชอบเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการกางนะครับ นี่นะฮะ ให้ยื่นออกไปห่างๆตัวหน่อยนะครับ ไม่งั้นมันจะดีดเข้าหน้านะครับ นี่นะครับ พอมันดีดกางออกมาแล้วก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ส่วนเวลาเก็บนะฮะ ก็ให้หงายท้องมันขึ้นนะครับ แล้วก็จับมุมนะฮะ แล้วก็บิดให้มันเป็นเลขแปดนะครับ คือข้อเสียของเต็นท์แบบ pop-up นะครับ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ คือถ้าเป็นคนที่ไม่ไม่เคยใช้เป็นมือใหม่นะครับ แล้วก็ได้ใช้เต็นท์แบบ pop-up นะครับ เวลากางเนี่ยมันง่ายนะครับ แต่ว่าเวลาเก็บนะครับ มันก็จะแลจะดูยุ่งยาก แต่ถ้าสำหรับคนที่ใช้เต็นท์ประเภท pop-up อยู่เป็นประจำนะครับ เต็นท์สปริงพวกนี้นะครับ ถ้าใช้อยู่เป็นประจำแล้วเวลาเขาเอาออกมากางเก็บเข้า เอาออกมากางเก็บเข้าบ่อยๆนะครับ เขาก็จะมีความชำนาญนะฮะ แต่ถ้าเป็นมือใหม่นะครับ ก็จะรู้สึกว่ามันจะยากในการเก็บนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ เต็นท์นี้นะครับ เป็นเต็นท์ที่ขายดีอยู่ในอันดับที่สี่นะครับ ก็คือราคามันถูกนั่นเองนะครับ ซึ่งทาง CampingKinTeaw เราก็อยากจะแนะนำสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับ เริ่มต้นเข้าสู่วงการแคมปิ้งใหม่ๆนะครับ ไม่ต้องไปเล่นของแพงนะครับ ซื้อของถูกๆไปก่อน ดูใจตัวเองก่อนนะครับว่าชอบจริงๆไหมนะครับ บางทีเนี่ยออกไปแคมป์ครั้งเดียวก็เลิกกางแล้วก็มีนะฮะ เพราะฉะนั้นมันเสียดายเงินนะ ถ้าจะไปซื้อของแพงๆมาตั้งแต่แรกนะฮะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นก็เริ่มจากเต็นท์ถูกๆแบบนี้ไปก่อนก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่สามกันเลยครับผม อันนี้ก็เป็นเต็นท์ขายดีในอันดับที่สามนะครับ ของเว็บ Shopee นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์แบบสปริงคล้ายๆกับอันดับที่สี่นะครับ แต่ว่ารูป ลักษณะของเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เขาขายไปแล้ว สองพันสามร้อย ชิ้น ใกล้เคียงกันกับอันดับที่สี่นะครับ แต่ว่าเต็นท์อันนี้ในอันดับที่สามเนี่ยนะครับ รีวิวเขาได้ สี่จุดเจ็ด ดาวนะครับ แต่ว่าอันดับสี่เนี่ยเขาได้ สี่จุดห้า ดาว ผมก็เลยจัดให้อยู่ในอันดับที่สามนะครับ ราคาแพงกว่านิดหน่อยนะครับ สามร้อยสี่สิบเอ็ด บาทนะครับ แล้วก็นี่นะครับเป็นหน้าตาของเขานะครับ เวลาพับเก็บเขาก็อยู่ในอยู่ในซองแบบนี้นะฮะ พอดึงออกมาจากซองนะครับ ก็จะเด้งดึงออกมานะครับ เป็นสปริงเลยนะครับ แล้วก็จะมีทางเข้าแบบนี้นะครับ ก็เป็นเต็นท์ที่ขายดีเป็นอันดับที่สามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับต่อไปกันเลยครับผม และแล้วเราก็เดินทางมาถึง สอง อันดับสุดท้ายนะครับ ของเต็นท์ที่ขายดีที่สุดในเว็บ Shopee นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นเต็นท์ในอันดับที่สองนะครับ ขายไปแล้วถึง สองพันหกร้อย กว่าชิ้นแล้วนะฮะ มีคนให้เรตติ้ง หนึ่ง หนึ่งพันสามร้อย ได้ดาว สี่จุดหก ดาวนะครับ ถือว่าสูงมากๆเลยนะครับ ความพอใจของลูกค้านะครับ ราคาเนี่ย แปดร้อยเก้าสิบ จนถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็ไม่ต้องงงนะฮะ อันนี้คือถ้าเป็นซื้อเต็นท์เปล่าๆอย่างเดียวนะครับ ก็คือราคา แปดร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ว่าถ้าเอาออปชันต่างๆด้วยนะครับ อย่างเช่นถ้าเอาถุงนอนด้วยนะครับ ก็จะเป็นราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เขาจะมีออปชันต่างๆให้เลือกนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นบวกถุงนอนนะครับ หรือว่าจะเอาเต็นท์บวกกับผ้าปูก็ได้นะครับ ผ้าปูอันนี้นะฮะ ลายๆนะครับ เนี่ยนะครับ ลายๆฟ้าๆนะครับ ก็เอาไว้ปูด้านล่าง หรือว่าจะเอาไว้คลุมด้านบนก็ได้นะครับ แล้วแต่นะฮะ นี่ครับ หน้าตาของเต็นท์ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ดันออกมาคล้ายๆร่มนะครับ ที่ตรง ผู้ขายคนนี้นะครับ เขาขายได้ถึง สองพันหกร้อย กว่าชิ้นเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีการลงคลิปวิดีโอแสดงวิธีการใช้นี่นะครับ นี่นะฮะ การกางนะครับ ดึงขึ้นมาง่ายๆเลยนะ อันนี้วิธีเก็บนะฮะ ก็พับมันเข้าไปนะครับ แล้วก็หุบมันเข้ามาแบบนี้นะครับ ก็อันนี้คือกางออกนะครับ นี่กางออกแล้วก็ดึงด้านบนฟึบจบเลยนะฮะ อันนี้ก็เก็บนะครับ แล้วก็พับเข้ามา ฟาบเข้ามานะครับ แล้วก็เก็บเข้าซองง่ายๆเลยนะฮะ ก็การใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็เต็นท์นี่สามารถนอนได้ สามถึงสี่ คนนะครับ ถือว่าเป็นเต็นท์ขนาดกลางนะครับ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่วงการนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเต็นท์ในอันดับที่สองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับสุดท้ายนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ จะเป็นเต็นท์แบบไหนนะครับ เราไปดูกันเลยครับ มาแล้วครับ อันดับเต็นท์ที่ขายดีที่สุดในเว็บ Shopee นะครับ คือเต็นท์นี้เลยครับผม ขายไปแล้ว หกพันหนึ่งร้อย กว่าชิ้นแล้วนะฮะ มีคนให้รีวิว สองพันหกร้อย กว่าเรตติ้งนะครับ ดาวรวมแล้วได้ทั้งหมด สี่จุดหก ดาวนะครับ และราคาถูกมากๆเลยนะครับ แค่ สองร้อยสามสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นเต็นท์ที่นอนได้สองคนนะครับ น้ำหนักเบาพกพาง่ายนะครับ หน้าตาเขาก็จะประมาณแบบนี้นะครับ เป็นเต็นท์ที่ยุคแบบคล้ายๆดั้งเดิมนะครับ ก็คือจะมีเสาให้สองเสาไขว้กันนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็คือหนึ่งเสานะครับ และอันนี้ก็คือหนึ่งเสานะครับ ก็มาต่อต่อแล้วก็เสียบเข้าไปในช่องนะครับ นี่นะครับ เขาจะมีช่องให้เสียบนะครับ แล้วก็เอาเสานะครับ มาใส่ตรงหัวทั้งสี่ด้านนะครับ ก็เสียบเอาไว้แล้วก็แทงมันเข้าไปในช่องของผ้าเต็นท์นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็ จะเปิดแล้วก็เขาจะมีแผ่นผ้าปิดให้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ ด้านบนนะครับ พอเสียบเสาเข้าไปฟึบเข้าไปนะครับ พอมันไขว้กันแล้วด้านบนนะฮะ เขาก็จะมีเชือกให้ผูกนะครับ ก็เอาเชือกมาผูกนะครับ นะครับ เพิ่มความแข็งแรงนะครับ แล้วด้านบนเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆกับผ้ามุ้งนะฮะ จะระบายอากาศ แล้วก็เขาจะมีแผ่นผ้านะครับ ให้เอาแผ่นผ้ามาคลุมตรงจุดที่ไขว้กันตรงนี้อีกทีนึงนะครับ แล้วก็เกี่ยวเอาไว้นะครับ เขาจะมี ทำบ่วงเอาไว้ให้เกี่ยวนะฮะ ก็จะอยู่ เป็นเต็นท์ที่กางคล้ายๆกับ เต็นท์ ในยุคแรกๆ แทบจะเป็นดั้งเดิมนะครับ เต็นท์ของ CampingKinTeaw ที่เป็นโลโก้นะฮะ สีเหลืองกับสีน้ำเงินนะครับ ที่เห็นในโลโก้ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็คือเป็นเต็นท์ที่เป็นเสาไขว้แบบนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือถ้าเกิดว่ามันเสียเนี่ยมันการดูแลรักษาการซ่อมแซมค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ แล้วก็การออกแบบระบายอากาศของเต็นท์นี้ก็ใช้ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะครับ ที่สำคัญนะฮะคือราคามันถูกมากนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าที่ใส่นะครับ เวลาเราม้วนพับเก็บแล้วก็เอามาใส่ในนี้นะครับ เขาก็จะเป็นชุด ชุดเต็นท์อยู่ในนี้เรียบร้อยเลยนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว สิบ อันดับเต็นท์ที่ขายดีที่สุดใน Shopee นะครับ จัดอันดับโดย CampingKinTeaw เราเองนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ อาจจะมีบางเต็นท์ที่เพื่อนๆเคยซื้อไปแล้ว แล้วได้นำไปใช้แล้ว ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาเล่าให้เราฟังได้นะครับ ส่วนอันดับ สิบ อันดับที่เราจัดอันดับนี้นะครับ ในอนาคตมันก็อาจที่จะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เพราะว่าเต็นท์มันก็มีการซื้อขายกันอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็นี้เป็นแค่ณช่วงเวลานี้เท่านั้นนะครับ สุดท้ายนะครับก่อนจากกันไป ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ